เราจะเข้าไปไหว้พระนะครับอ่าเชิญครับเชิญครับ หยุดลืม ลุกเขยฉันดิ ระวังตก ลุกเดินนี้กล้องอยู่ตรงนี้ อ่าครับนี่ในวัดใหญ่ครับสวยมากครับ นี่เห็นป่ะ นะนี่ถ่ายรูปมุมนี้ ตุ๊กยืนมุมเนี้ยตุ๊กยืนมุมนี้ อ่ะตุ๊กยืนมุมนี้ มุมนี้สวยมากครับลึกดีมุมกล้องลึก อ่า
เดินดูแค่ตรงนี้ ฮะ หายเลย นี่นี่ถ่ายเทียนเทียนเทียน
โอ้โหนี่ถ้าเกวียนเลื่อนมาตรงนี้นะเห็นพระด้วยนะแจ๋วเลย นะ
อืม
วางมุมไม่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 ดีเท่าไหร่
นี่เขาต้องพิงกับต้นไม้เขาห้ามพิงเดี๋ยวเกวียนจะพัง เป็นร้อยปีแล้วเกวียนเนี่ย
ระวังโดนหล่นนะ เอิงอยู่หน้าฉัน
นี่แหละนี่
เดี๋ยว